นี่เด้อจะทุกคนจะให้ดูบรรยากาศการทำงานด้วยวันนี้ นี่มันเป็นแบบนี้มาเป็นเดือนสองเดือนแล้วเด้อเนี่ยเนี่ยเนี่ยฮอดไม่ได้ซื้อของเลยนมเนมหมดเลยกำลังสั่งเซเว่น ทุกคนไม่ได้ซื้อเตรียมมาหรอกมาเอาเงินข้างหน้า เงียบจะบรรยากาศแล้วก็ฝนตกทุกวันเลย ดูบรรยากาศนะคะ เรายังโชคดีพอได้ลูกค้าประจำมาเรื่อยๆนะคะ บรรยากาศเงียบเลยทุกคนเอ้ยตอนนี้กำลังนั่งใส่ถุง เนาะ ให้ดูบรรยากาศก่อนร้านอาหารตรงข้ามกันตรงไหนก็เงียบจ้ะ นี่ก็อยู่พอได้ค่าข้าวค่าน้ำค่าขนมไปซื้อๆนี่แหละทุกคน ไม่ได้ว่าขายดิบขายดีอะไรหรอก ดูบรรยากาศได้จ้ะนะ เงียบ วันนี้ยังดีนะคะเรื่อยๆตั้งแต่เช้ามา อันนี้เป็นถุงกระดาษนะมานั่งใส่ถุงกระดาษคอยที่เราว่างๆนะทุกคนใส่ไว้เยอะแล้ว ถุงกระดาษเมื่อก่อนเนี่ยนะร้อยใบเนี่ยวันหนึ่งเราขายได้วันหนึ่งเกือบห้าสิบใบรวมแก้วรวมอะไรด้วยเนาะก็เจ็ดสิบแปดสิบ เดี๋ยวนี้มองไม่ถึงห้าสิบได้ทุกคน ก็เลยมามันมีเวลาว่างเองก็มานั่งคุยกันเนาะ เดี๋ยวลูกค้าก็มา แต่ว่าช่วงสิบโมงไปจนเที่ยงไปเนี่ยก็ไม่ค่อยมีหรอกมันก็จะห่างๆมันจะยุ่งช่วงเช้าๆ ให้นักเรียนก็ได้ลูกค้าช่วงเช้าๆแหละทุกคนมาจนถึงสิบโมงสิบเอ็ดโมง บางทีเที่ยงนี่ว่างเลยว่างยาวเลย นี่ก็ใกล้จะสิบเอ็ดโมงแล้วแต่ มันเงียบหลายช่วงนี้อะไรอะไรก็เงียบใครก็เงียบแถวนี้ก็เงียบปิดตัวไปก็เยอะ เลิกขายไปก็เยอะบางคนเพิ่งลงทุนมาใหม่ๆ ขายยังไม่ทันจะได้ทุนคืนเลยไปซื้อ แฟรนไชส์มาก็มาเจอสภาวะแบบนี้เนาะ ตู้น้ำตู้ ที่ขายกาแฟสดขายอะไรกัน จอดทิ้งขายเยอะจอดเยอะเลยลูก นี่แหละค่ะเดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะกินข้าวคอยลูกค้า เดี๋ยวนี้ข้าวก็ต้องห่อมากินไม่ได้ทุกคน ซื้อเขาก็ธรรมดาห้าสิบพิเศษหกสิบ ห้าสิบหกสิบเลยเดี๋ยวนี้สี่สิบบาทก็นิดนึง ไม่เป็นแต่ไม่พอกิน สี่สิบบาทก็ได้น้อยโพด เนาะ ก็ต้องห่อมาห่อถ้าซื้อกับข้าวเขาก็ยี่สิบบาทก็ไม่มีอะไรเลยมีแต่ผัก บางวันก็ทำมาเอาประหยัด นะคะทุกคนช่วงนี้ใครประหยัดได้เราก็ต้องประหยัดด้วยแต่ไม่ใช่ประหยัดจนอดนะทุกคนได้ เราก็ต้องลดลงอะไรที่ไม่จำเป็นเนาะ ขนมขนมงขนมหวานนี่ เดี๋ยวนี้อยากกินอะไรก็ซื้อมาทำเอาไม่กินหลายวัน ถามว่ามันแย่ไหมมันก็ไม่ถึงกับแย่นะทุกคนแต่ว่าถ้าเราไม่ระวังถ้าเกิดว่ามันไม่ดีไปกว่านี้เราก็จะแย่ไปกว่านี้ไงเราก็เออต้องระวัง มี ติดเนื้อติดตัวบ้างนิดๆหน่อยๆ พอได้ค่าขนมค่านมลูกๆก็ยังเล็กนะคะมันก็ต้องอย่างนี้แหละเราก็ต้องระวังไว้ก่อนนะเราต้องทำตัวให้เหมือนมันแย่ไว้ก่อนแต่จริงๆถามว่าแย่ถึงขนาดไม่พอไม่กินไม่ใช่ มันก็พอเหลือพอได้กินอยู่ แต่ว่ามัน มันไม่ดีเหมือนแต่ก่อนอ่ะมันมันไม่เหลือเฟือเอาพูดตรงๆเนาะอย่างเมื่อก่อนนี้เราได้กินสบายๆ บางวันเรากินเกินพอดีด้วยก็ยังมีเหลือเหลือกินเหลือเก็บ ยังได้เก็บบ้างอันนี้ก็คือถ้า จัดสรรปันส่วนจริงๆแล้วนี่แทบจะไม่เหลือเก็บนะคะถ้าเราไม่ไม่ไม่ใจแข็งจริงๆอ่ะ อะไรไม่จำเป็นก็ไม่ซื้อในของป้าเนี่ย ถ้าเป็นพวกอะไรที่อย่างมันมีเหลือพอได้ใช้ช่วงเช้าป้าก็จะมาซื้อเซเว่นเอา ของที่มันราคาเท่าๆกับข้างนอกนะคะอย่างพวกนมข้นจืดนมข้นหวานเนี่ยป้าก็จะมาซื้อเซเว่นเอา นมข้นหวานจะเคยใช้สองกิโลเดี๋ยวนี้เหลือเป็นกระป๋อง ถัวเฉลี่ยวันหนึ่งสองถึงสามกระป๋อง เพราะว่ามันบางทีมันก็เป็นลูกค้าบางวันก็หนักไปทางพวกเมนูที่ไม่ใส่นมเนาะ เออ มันก็เลย ก็โอเคอยู่ ลดลงไปอีก นะคะ แต่ของเซเว่น ตามหมดค่ะเวลาจะสั่งก็เลยต้องสั่งไอ้พวกนี้ด้วยเพราะว่างั้นเดี๋ยวมันไม่ครบร้อยเซเว่นเขาต้องหนึ่งร้อยขึ้นไปเขาถึงมาส่งเราเนาะ ก็เลยต้องสั่งรวมกันแต่หลักๆคือโซดาหมด อนุญาตเก็บก่อนนะคะทุกคนเก็บก่อนเก็บก่อน มะนาว ลูกละสองบาทเมื่อก่อนเขาขายให้ลูกสามบาทตลาดมาถูกก็ต่อเหลือสองบาท ถ้าแพงกว่านั้นเราก็ไม่ได้เอาไม่รู้จะซื้อมาทำไมป้าใช้มะนาวสดด้วยค่ะทุกคน ใช้มะนาวสดเอาบางคนเขาก็ใช้มะนาวผง แต่ของเราเราใช้มะนาวสดผงมะนาวป้าก็ไม่เคยใช้นะ ป้าเคยไปกินแล้วเขาทำแล้วมันไม่อร่อยป้าขายมะนาวสดมาตลอดถ้าช่วงไหนที่มะนาวแพงก็ไม่ขาย เมื่อวานไม่ได้ไลฟ์วันจันทร์ไม่ได้ไลฟ์นะคะทุกคนเพราะว่า ไอ้นี่ป้าไม่ได้ไลฟ์วันจันทร์เพราะว่า ฝนมันตกช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยตอนเย็นฝนตกฟ้าร้องกลัวไม่กล้า ก็เลยไม่ได้ไลฟ์เนาะ ตอนนี้ตอนกลางวันมันว่างๆก็เลยไปนั่งคุยกันเอา นะคะทุกคนถุงกระดาษเนี่ยก็ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ร้อยยี่สิบแล้วเราก็บอกเลยนะคะว่าของร้านอื่นเขาขยับกันหมดแล้วแต่ร้านเนี้ย เราเป็นขาประจำกันเขายังไม่ขยับ แต่เขาก็ได้กำไรน้อยลงไม่นานเขาก็ต้องขยับ ถ้าเป็นแบบนี้เขาขายอยู่ที่แพ็คละสามสิบบาทยี่สิบห้าใบนะ ยี่สิบห้าใบนะน่าจะใช่ประมาณเนี้ย สี่ ยี่สิบห้าใบทุกคน ยี่สิบห้าใบสามสิบบาท เบิ้งไง เราตกใบละบาทกว่าแล้วนะตอนนี้ เนาะ ตกใบละบาทกว่าแล้วก็บอกว่าร้านอื่นขยับแล้วนี่เดี๋ยวจะขึ้นอีกแล้ว ถ้าถุงกระดาษขึ้นมาเป็นใบละสองบาท ถุงนี่อีก ถุงใส่น้ำอีก ตก เฉพาะชุดนี้ก็ตกไปประมาณสามบาทอ่ะ ตีเป็นสามบาทนะคะทุกคน ต้นทุนเราก็เพิ่ม ต้นทุนเราเพิ่มไปอีก เป็นสิบบาท คือแล้วอย่างอื่นเขาก็ขยับ เพราะฉะนั้นถ้าเขาขยับก็คือสามบาทสี่บาทขึ้น แล้วเขาก็บอกเขาก็มีแนวโน้มด้วยเพราะว่าตอนนี้เขาขายของไม่ได้กำไรเขาก็ได้น้อยเขาก็ไม่พอ แล้วอย่างเราเขาขึ้น เราก็จะมาขายเราก็ไม่ได้กำไรเหมือนกันทุกคน กำไรเราหายลงไปทุกวันตอนนี้แทบจะเหลือขายได้เนี่ยคือได้แต่ทุนไปซื้อของแล้วนะ อันนี้มันก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนั่นแหละเพราะค่าใช้จ่ายเรามันเพิ่มด้วย แต่เราขายของได้น้อยลง ถ้าเราขายได้เท่าเดิมอย่างเมื่อก่อนนี้สองพันสามพันขึ้นนะ สองพันห้ายังไม่ได้เลยสองพันกว่าอย่างเงี้ยสองพันก็โอเคมันอยู่ได้ทุกคนใส่ขาประจำจริงๆเลยแล้วขาประจำมันก็จะมีร้านน้ำมาเปิดเขาก็กระจายกิน ไปดูให้ชมบรรยากาศตั้งแต่นั่งเนี่ยยังไม่มีลูกค้าเลยทุกคนเนี่ยแต่มันก็พออยู่ได้นั่นแหละทุกคนก็มาเล่าสู่กันฟัง คลิปนี้ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังให้ดูบรรยากาศในการขายที่ร้านซะมั่งว่าเป็นยังไง โอ้ย ใครอยู่ได้ก็อยู่ใครอยู่ไม่ได้ก็ว่ากันไปละค่ะทุกคนเลยเนาะ เดี๋ยวอันนี้ก็เราก็จะเอาไปแขวนไว้เอาไปเก็บ ยังไม่ใช้นะคะป้าก็จะมีที่เราก็แขวนไว้ก่อน เราใช้อันนั้นหมดแล้วเราค่อยเอาขึ้นเนาะ โอเคนะคะมาโอเคค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทุกทุกท่านเลยขอบคุณมากมากจ้าเดี๋ยว